มา เสร็จจากตักดินลูกพี่ก็มายกท่อต่อ ลงเลยพี่บรรยากาศกำลังดี ปกติจะเป็นคันนี้นะ แต่คันนี้ยังซ่อมอยู่ น้ำลงเครื่อง ไปมาไหนลูกพี่มานี่บ่มาเอาดินตรงนี้บ่ทำงานควบคู่กันไปเลยบ่ เอาทีละอย่างไม่ได้บ่ สิบล้อก็จะเมาหินเลย เอาทีละอย่างไม่ได้ลูกพี่ สวัสดีครับ อยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง วันนี้พามาทัวร์กับเจ้าโคมัสุ ทำงานคู่เลยทั้งยกท่อทั้งตักดิน จับหน่อยลูกพี่ เบาหน่อยลูกพี่ อ่าไม่ต้อง ไม่ต้องไปใกล้รอปลดอย่างเดียวพี่แกมืออาชีพอยู่แล้ว นี่ เขาบอกว่าลูกพี่แกเป็นกระบี่มือหนึ่งนะ แกก็มือหนึ่งจริงๆเลยแกเซียนอยู่เลย คันหนึ่งประมาณ ประมาณสี่สิบสี่สิบท่อ ไปไปไป จะย้อนแสงหน่อยนะพี่น้องบรรยากาศดีๆเลย อ่าดูฝีมือลูกพี่โอ้โหเบาลูกพี่ยกขึ้นหน่อยนะ ไม่พ้นลูกพี่ เออกำลังว่าจะว่าฝีมืออยู่ชนทั้งนั้น เออ นี่ แน่ ไม่ต้องเลียงไม่ต้องจับเลย ลูกพี่แกยกให้ใช่ป่ะ บางคนต้องจับบิดหน้าบิดหลังนะทุกที่แกไม่ต้องมาบิดเดี๋ยวแกบิดเองแกว่า ท่อนี้มาจากระยองมาจากระยองฮี่นะ จะมาจากใกล้ๆนะท่ออะไรวะ ท่อส่งน้ำแรงดันสูง โอ้จะย้อนแสงหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าจับหน่อยลูกพี่ ไม่ต้องจับบ่เออลูกพี่แกบอกไม่ต้องจับเดี๋ยว เดี๋ยวเออไม่ต้องไปใกล้กัน ดูการทำงานมืออาชีพไม่มืออาชีพวางจับวางท่อดูก็รู้นะพี่น้องนะบางคนนี่ต้อง ตามเนื้องานนะไม่ต้องไม่ต้องภาคไหลเนาะพี่น้องเนาะ อะไรเดี๋ยวหาว่าข่อยรู้หลายอีก อ่าดูเอา ดูแต่ตาวาจาอย่าเป็นเซียนดิเพิ่นว่าแม่นความนั่นแหล้วเนาะ อ่า เห็นไหม เห็นไหมลูกพี่แก นี่ กี้ตักหินได้สี่เที่ยวเดี๋ยวก็มายกท่อก่อนใช่ป่ะ มันอยู่ใกล้ๆกันดินี่ท่อหินนี่กองนี้ ยกท่อเสร็จก็เลิกงานพอดีเลย เดี๋ยวมารอลุ้นเจ้านี่ นี่นี่มันจะสตาร์ทติดไหม ทำเสร็จแล้วเด้แกว่ารางรางมันตัน แก ถอดแป๊บเอารางไป ทำอะไรไม่รู้ ดูดีนะลูกพี่แกทำนี่เนียนตาดีนะ ยกเวียงมาเวียงมาเลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อ่าเบาเบาลูกพี่เบา นี่ นี่ ไม่ต้องจับหมุนให้แกนะระวังมือระวังเดียว ถ้าขับเก่งๆคนคนเรียววางท่อไม่ได้เหนื่อยเลยไม่ต้องเหนื่อยมาดึงท่อได้ทำอะไรนี่ รอปลดตะขอกับปลดตะขออย่างเดียวสี่คนนะ ลงอยู่ตรงข้างล่างอีกสองข้างบนสอง คนขับด้วย นะดูแกวางเลยเนี่ยดูพี่แกวางอยู่ พี่แกไม่ให้จับนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เออเห็นไหมอันนี้ พี่แกไม่ให้จับไม่ให้ต้องไม่ต้องมาจับเออกลัวหนีบมือไม่ใช่อะไรหรอก หนีบมือมือขาดเลยเด้อไม่ธรรมดาได้ท่อนะ หนาเป็นเซนเนาะ ความยาวประมาณหกเมตร หกเมตรน่าจะได้หกเมตรความยาว อืม รุ่นแปด เอ็ม โอ นะ โคมาสุ ซี สองร้อย นี่จังหวะมันเวียงมามันจะหมุนหน่อย แกก็จะวางวางให้มัน วางให้มันหยุดหมุน สะกิดกันหน่อยมันก็หยุดหมุนแล้ว ระวังมือนะลูกพี่ไม่ต้องเข้าไปใกล้ อืม อืม ดูดีไหมพี่น้องผมว่าดูมันเนียนตาดีนะ พี่แกยกมันเนียนตาดีเด้ไม่ ไม่ต้องไม่ต้องลุ้นยากนะ บางคนยกนี่ต้องลุ้นไปด้วยเด้นี่ดูดูไปเพลินเนียนตาไปเลยเด้ อืม ปลดให้ไวเกาะให้ไวถ้าแบบนี้นี่ หนีเด้อ อืม เห็นไหม ตอนแกทำเบรกแกเบรก หมุนแรงๆโอ้ทำไมมันหมุนแรงแท้ลูกพี่ อืม เวียงมาอย่างแรงเลยเด้เออ อืม สวิงเบาๆหน่อยนะลูกพี่นะ อืมอืมยกหน่อยลูกพี่ บีบก่อนลูกพี่ อืมอืม เดี๋ยวมันหยุดหมุนก่อน เอาไปข้างในเลยบ่ เอาไงลูกพี่ มันเริ่มจะยากไปเลยบ่ลูกพี่ มา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแกว่าเออ แน่นอนจริงดิ นะ ดูลูกพี่แกฝีมือเนี่ยแน่นอนนี่เลย สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะเพื่อนเนาะถ้าจะลงหมดคลิปจะยาวเกินไปเด้อ จะยาวเกินไปแล้ว ฝากกดติดตามเลยนะพี่น้องนะกับออมสินออนทัวร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ดูอีกสักท่อนก่อน จะทำดีแท้ลูกพี่เจ้า อืม หนีไกลๆเด้อคนอยู่ข้างบนรถนะ มันหมุนมาทีเดียวท่านเด้อ เอาไงลูกพี่ ข้างบนเลยวะ อืม เอาไปไหนลูกพี่เอาเอาไปไปโน่นเลยวะลูกพี่ มันต้องขึ้นข้างบนไหมลูกพี่เจ้า